สเปนก็สมแล้วครับที่เป็นแชมป์ยูโร 2024 และแทบจะเรียกได้ว่าพวกเขาแกร่งทั่วแผ่นยูฟ่านะครับได้จัดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์และก็ปรากฏว่ามีชื่อของนักเตะในทีมกระทิงดุอยู่ในทีมนี้ถึง 6 คนครับทีมยอดเยี่ยมนี้นะครับถูกเลือกโดยคณะกรรมการด้านเทคนิค 12 คนที่คอยติดตามดูผลงานของผู้เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโดยคนที่เรารู้จักกันดีก็มีเดวิดมอยส์โอเลกุนาโซชาแล้วก็ราฟาเอลเบนิเตสผู้เล่นที่ทำมาหากินอยู่ในอังกฤษที่ติดอยู่ในทีมชุดนี้ก็มีมาร์ค คูคูเรยาของเชลซีนะครับวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลโรดรีของแมนเชสเตอร์ซิตี้และมานูเอลอาคันยีของแมนซิตี้เช่นเดียวกันครับแต่มีเพียงคนเดียวจากทีมชาติอังกฤษก็คือคายวอลเกอร์ลามีนยามาลนะครับนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทัวร์นาเมนต์และเป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของการแข่งขันก็มีชื่ออยู่ในทีมยอดเยี่ยมแบบไร้ข้อกังขาอันนี้จะเป็นเพราะว่าเขาได้รับการถ่ายทอดด้านฝีเท้าผ่านการอาบน้ำให้ของลีโอเนลเมสซี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และยามาลก็เป็นหนึ่งในนักเตะสเปนที่อยู่ในทีมยอดเยี่ยมร่วมกับนิโก้วิลเลียมส์ดานิโอโมและฟาเบียนลุยส์ส่วนจามามูเซล่านะครับผู้ทำ3ประตูให้กับเยอรมันในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นเพียงนักเตะคนเดียวจากชาติเจ้าภาพที่อยู่ในทีมชุดนี้ครับขณะที่ผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมยองของฝรั่งเศสครับรายชื่อผู้เล่นทีมยอดเยี่ยมยูโร 2024 นะครับมีไมค์เมยองของฝรั่งเศสไคลวอลเกอร์ของอังกฤษมานูเอลอาคานยีของสวิตเซอร์แลนด์วิลเลียมซาลิบาของฝรั่งเศสมาร์คคูคูเรยาของสเปนดานิโอโมสเปนนะครับโรดี้ของสเปน ฟาเบียนรุยก็สเปนและรามิลยามานสเปนอีกหนึ่งคนครับส่วนจามามูเซล่าของเยอรมันและนิโก้วิลเลียมส์ของสเปนครับส่วนโค้ชยอดเยี่ยมนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเพราะทีมที่ได้แชมป์ก็ต้องมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัยหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ก็ต้องรับตำแหน่งนี้ไปโดยปริยายครับผม